สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันนลีเอี่ยมอภรณ์นะคะ เป็นตัวแทนห้องม.5/1 ค่ะ ก็การเรียนการสอนนะคะของคุณครูพงศกรหรือคุณครูบอลนะคะ ในรายวิชากทเนี่ย คุณครูเนี่ยนะคะได้เปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยระดมความคิดในหัวข้อปัญหาต่างๆนะคะ ร่วมกันเป็นกลุ่ม ก็ รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ กิจกรรมเรื่องอาหาร 5 หมู่ค่ะ ก็คือให้จับฉลากนะคะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ แล้วก็ให้เอามา mix and match กันนะคะ แล้วก็แบบว่าจะบอกวิธีทำหรือว่าชื่อเมนูต่างๆนานาก็จะมีความพิสดารอยู่บ้างนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ประทับใจค่ะ ก็ได้ความรู้มากมายมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหลายอย่างเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณครูนะคะที่ได้ให้ความรู้กับนักเรียนนะคะหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ